เริ่มจะแก่หมดแล้วนะครับ ฝักขี้เหล็ก ข้างบนแก่หมดแล้วเหลือข้างล่าง อันนี้ก็มองหาข้างล่าง มาตัวเดียวนะครับ วันนี้นะครับ มีชมพู่หน้าบ้านน้องครับผมไปกินเต็มเลยนะแต่มาเงียบๆนะครับ จะไม่รู้เลย แต่ถ้าเกิดมีคนผ่านเนี่ยบินออกไปเป็นฝูงเลยนะ มีเสียงดังด้วย วันนี้เล่นฝักแห้งเลยนะครับ ไม่อร่อยครับทิ้งแล้วนะ เดี๋ยวลงล่างครับผม